อ่อนชบุรีนกอนภัทรและฝากนางเอกสาวแพรวดาวศิลปินผู้ไทยโอ้ให้พ่อไปก่อนลูก
ฉันเด็กว่าประกาศดิ
ถวายบังคมเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่
ความสุขที่เจ้าเถอะลูกหลา
เสด็จพ่อเสด็จแม่เอิญพวกลูกทั้งเจ็ดมามือนี้มีธุระประการใดน้อเพคะ
คือยังสี่ดอกลูกหลาพ่อกับแม่นี่ได้ปรึกษากันเรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังบ่ทันได้ถามลูกทั้งเกตเบิงเชิญเสด็จพีบอกกับลูกของเฮาได้เลยเพคะเสด็จพี
คือจังสีดอกลูกหลาเอ้ย เมื่อนี้พ่อกับแม่ได้ปรึกษาหาเรื่องกันแล้ว พ่อกับแม่นี่เปรียบแล้วคือไม่ไก่ฟังนางไก่ห่วยตัวละโลก จากสิลมสิคนลงเมื่อใดพ่อกับแม่กับบ่หูจัก พ่อก็เลยเป็นห่วงลูกอยากมีให้เป็นฟังเป็นฝา ก็เลยว่าอยากสิจัดงานอภิเษกสมรสให้พวกเจ้าทั้งเจ็ดแต่บ่ท่านได้ปรึกษาหาเรื่องเบิงพวกลูกมีความในใจจังไดเว้าสู่พ่อสู่แม่ฟังเบิ่งกันนะลูก
เสด็จพ่อเพคะพวกลูกทั้งเจ็ดแห่งอยากให้เสด็จพ่อถามตั้งแต่โดนๆคุณเพคะเสด็จพ่อ
เห็นบ่ล่ะพระน้องนางมนทาเรื่องจังสี่มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเฮาบ่เคยถามจักเทื่อ
แม่นางสนเพคะเสด็จพี วิลาวันเป็นผู้ใหญ่หมู่ลองเว้าสู่พ่อกับแม่ฟังกันนะลูกหลา น้องๆเว้ากันนะลูก
วิลาวันลูกหัวต้นพญาใหญ่ผู้บุญนา พระพกาเป็นคนลอง โอ้ โอ้ โอ้ย ต่อสองโอ้ยลองตน นางลีลา ข้านตามคนเป็นคนสามตามต่อ ปาทมาลูกสาวพ่อ เป็นคนละสีเด้อพี่น้องผู้งามของลักต่อกันเดโน
และคนที่หาว่านั้น กำลังใหญ่ใจประสงค์ นาดอนงนะคือนามได้กล่าวตามอยู่ใน เรื่อง
ทรงก็เป็นสาวเครื่องคนหกกำลังใหญ่ คนที่เจ็ดลจนา ลูกสาวลาบอกไว้ให้จำมันแต่ละคน เวลาวันลูกหัวตนยังขาดหัวเทียนสอง พระละพกาเป็นคนลองโอ้โอ้ โอ้ โอ้ยแม่ละบ่มีน้องเป็นสอน และยังลมหนาวมา ตอน ในนอนเดียวเกี่ยวผ้าห่ม หนาวลีลัดยานบ่มสิหนาวแห้งเหี่ยวตายเด้น้อง
ไปดีกว่า
ปาทมา บ่ขี้ลาย ใช่บ่ไม้ เข้ามา ลูกพญาของเมืองโอ้ ยขาดคู่สอนมานอนตุ่ม
ละนาดอนงยังนอนกลุ่มเอาเมื่อกลุ่มงงกะงอน ถึงยามนอนอ้างว่างเอาหมอนข้างดอกกายขาเดโน
ส่งกดนางยังบอกกา บ่อาจว่าปัญหาใจ ลจนาคนไข้บ่ใส่ใจ คือทางเอ่ย
คือว่าจังสันลูกหลา
และขอเป็นสาวไปเรื่อย บ่ทันหวังดอกเนื้อคู่ อยู่เป็นสาวสำน้อยสิคอยให้ พ่อแม่แยงส่งความเพลง โอ้ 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 โอ้ยนั่นละนะ นั่นละนะ เสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะ รจนายังหน่อยบ่ท่านได้อยากมีเนื้อคู่ในตอนนี้ดอกเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่
บ่ได้บ่ได้ลูกหลานโรจนา ลูกหลานเห็นบ่นี่พวกเอ้ยนี่คืออยากได้สุขุสุคนในลูกหลาบัดเจ้าของเป็นอย่างคือบ่อยากได้ลูกหลานโรจนาเหรอ
รจนาบ่ท่านได้อยากได้อีหลีเพคะเสด็จแม่
ว่ากับลูกกระดาษเสด็จพี
รจนา
เพคะเสด็จพ่อ
รจนาเป็นจังตัดออกมาจังสันนะลูกเหรอ รจนา อยากขัดใจพ่อติลูกเหรอ
รจนายังน้อยบ่ท่านได้อยากได้คือหมู่อวยเพิ่นดอกเพคะเสด็จพ่อ
แม่นรจนานี่อยากได้บ่อยากได้รจนาก็ต้องเอา คือว่าในตอนนี้พ่อกับแม่เห็นว่ามันสมควรแล้วเข้าใจอยังบ่ลูกเหรอ
เพคะเสด็จพ่อ
อำมาตย์รอด
ครับ
แม่นมโก ภายในเจ็ดมื้อนี้ให้พวกเจ้าไปตีของรองเปล่าตามรอยเอ็ดเจ็ดหัวมุมเมือง
ครับ
ประกาศหาไส้โสดไส้นมไส้สกัน ว่าพญาสามนแม่มนท่าสิจัดงานอภิเษกสมรสให้พระธิดาทั้งเจ็ด ไผมีความต้องการอยากเป็นราชบุตรเขยพญาสามนให้เขามายังทองพระโลกในเมืองนั้นเข้าใจว่ามาดรอด
เข้าใจพะเยาค่ะกงโกะ โอ้ยเปิดแน่ไม่นั่นปอบมึง
โลเออ
คนนี้อย่างเอา
เป็นยัง
เอาไหมกงโก
อันไหนล่ะโกหลอด
โอ้ย ได้ยินว่าเพิ่นบอกกันนะ
โอ้เพิ่นบอกให้ไปตามร้อยเอ็ดเจ็ดหัวเมืองไปหมองอื่นอายุบ่ไปร้อยเอ็ด
เป็นยังว่าไปร้อยเอ็ด
สั่งกระเทยมันบุหาย น้ำกับบ่อาบเด้อกระเทยร้อยเอ็ดน่ะนะ
หาว่าหาว่า อันเจ้าบอกมานี่ว่ามันกระเทยศรีสะเกษติ
เออกระเทยศรีสะเกษเขาอาบทุกสองปีจะตาย
<laughs> อ่ะ เรามาออกเดินทางกันเถอะกงโกเอ้ย
อ่ะไปเถอะโกหลอด ไปเถอะเสด็จพ่อเสด็จแม่เสด็จตามอัธยาศัยเธอเพคะ